หลายคนนะคะเวลาที่ซื้อประกันมาตัวแทนมักจะบอกว่าต้องมีระยะเวลารอคอยจะยังใช้ไม่ได้เลย ซึ่งบางคนนะคะก็อาจจะหงุดหงิดหัวร้อนว่าจ่ายเงินซื้อประกันมาทั้งทีทำไมจะยังใช้ไม่ได้ทำไมยังต้องมามีระยะเวลารอคอยอีก เราจะมาเรียนรู้กันว่าระยะเวลารอคอยคืออะไร และระยะเวลารอคอยมีเพื่ออะไร มีกี่ประเภท มาฟังกันเลยค่ะ ระยะเวลารอคอยหรือในทางภาษาประกันเรียกว่า waiting period จะเป็นระยะเวลาที่ผู้เอาประกันเนี่ยจะยังไม่สามารถเคลมได้ตามระยะเวลาที่บริษัทกำหนด โดยให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่กรมธรรม์อนุมัติมีผลบังคับ ไปจนครบกำหนดจึงจะสามารถใช้เคลมได้ แล้วทำไมเราจึงต้องมีระยะเวลารอคอย เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาทำประกันนะคะ จะต้องมีการแถลงสุขภาพให้ครบถ้วน เราเคยเป็นโรคอะไรมาก่อนทำประกัน หรือกำลังรักษาโรคอะไรอยู่ ถ้าเราแถลงไปว่าเราเป็นโรคอะไรมาก่อน หรือกำลังรักษาโรคอะไรอยู่ บริษัทประกันส่วนใหญ่จะออกจดหมายให้เราไปตรวจสุขภาพ หรือไปขอประวัติการรักษาจากโรงพยาบาล คำถามก็มีอยู่ว่าอาจจะมีผู้เอาประกันบางท่านแถลงสุขภาพไปไม่หมด หรือเริ่มพบความผิดปกติในร่างกาย จึงรีบมาทำประกัน ดังนั้นบริษัทประกันส่วนใหญ่จึงได้กำหนดระยะเวลารอคอย เพื่อให้มั่นใจว่าในขณะที่ลูกค้ามาทำประกัน ยังมีร่างกายปกติอยู่ และมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ได้เป็นโรคใดๆมาก่อน หนึ่ง ระยะเวลารอคอยกลุ่มโรคทั่วไป สามสิบ วัน ย้ำนะคะ นับจากหลังวันที่กรมธรรม์อนุมัติมีผลบังคับ ไม่ใช่วันที่เรามาเซ็นสัญญากันนะคะ วันถัดไปหลังจาก สามสิบ วัน สำหรับกลุ่มโรคทั่วไปสามารถเบิกเคลมได้ เป็นไข้ท้องเสียอาหารเป็นพิษได้ค่ะ สอง ระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เป็นระยะรอคอยเกี่ยวกับกลุ่มโรคที่มีเงื่อนไขพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง เนื้องอก ถุงน้ำดี และมะเร็งทุกชนิด สอง การตัดต่อมทอนซิล ต่อมอะดีนอยด์ สาม นิ่วทุกชนิด สี่ โรคเส้นเลือดขอดที่ขา ห้า เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หก ต้อเนื้อหรือว่าต้อกระจก เจ็ด ไส้เลื่อนทุกชนิด แปด โรคเกี่ยวกับริดสีดวงทวาร ซึ่งระยะเวลารอคอยเกี่ยวกับโรคที่กล่าวมานี้ จะมีระยะเวลารอคอยอยู่ที่ หนึ่ ร้อยยี่สิบ วัน อันที่สาม ระยะเวลารอคอยเกี่ยวกับกลุ่มโรคร้ายแรง นอกจากเราจะซื้อค่ารักษาพยาบาล เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยสามารถนอนรักษาที่โรงพยาบาลได้แล้ว เรายังสามารถซื้อเกี่ยวกับกลุ่มเงินก้อนอเนกประสงค์ สมมุติว่าตรวจเจอเป็นโรคร้ายแรงวันใด เราก็สามารถรับเงินก้อนอเนกประสงค์นั้นได้ ระยะเวลารอคอยกลุ่มโรคร้ายแรงส่วนใหญ่จะอยู่ที่ เก้าสิบ วันค่ะ ซึ่งความคุ้มครองสำหรับโรคร้ายแรง มีโรคอะไรบ้าง หนึ่ง กลุ่มมะเร็งทุกชนิด สอง กลุ่มโรคหัวใจ สาม กลุ่มระบบประสาทและสมอง สี่ กลุ่มอวัยวะสำคัญในร่างกาย ซึ่งใครที่ซื้อเงินก้อนอเนกประสงค์คุ้มครองโรคร้ายแรงนี้ ส่วนใหญ่ระยะเวลารอคอยจะอยู่ที่ เก้าสิบ วันค่ะ และกลุ่มที่สี่นะคะ กลุ่มระยะเวลารอคอยการันตีเคลมสองปี หลายคนนะคะอาจสงสัยว่าการันตีเคลมคืออะไรนะคะ การันตีเคลมก็คือการที่สมมุติว่าเราจะต้องมีการผ่าตัดใหญ่ และต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีบริการแฟกเคลมล่วงหน้าไปที่บริษัทประกันของเราก่อน เขาก็จะส่งเกี่ยวกับรายงานทางการแพทย์ ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้บริษัทประกันเนี่ยตอบกลับมาว่าเราเนี่ยพ้นระยะเวลารอคอยแล้วนะคะ และเราก็มีวงเงินเพียงพอที่จะรักษาในครั้งนี้ เราเรียกว่าการันตีเคลม บางคนอาจเรียกว่า pre-fact claim ค่ะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ ระยะเวลารอคอยที่เราสามารถใช้สิทธิ์การันตีเคลมได้เนี่ยอยู่ที่ สอง ปีค่ะ สมมุติว่าในระหว่างที่กรมธรรม์ยังไม่ถึง สอง ปีนะคะ มีเงื่อนไขที่ต้องเข้ารับการรักษา หรือว่าผ่าตัดที่มีค่าใช้จ่ายสูงเนี่ย มีแนวโน้มว่าเราจะต้องสำรองจ่ายก่อนนะคะ เพื่อที่บริษัทประกันเนี่ยเขาจะไปนำสืบ โดยปกติแล้วบริษัทประกันเนี่ยจะนำสืบไม่เกิน สาม เดือนค่ะ ถ้าเขานำสืบเกิน สาม เดือนนี่เขาก็จะให้ดอกเบี้ยกับเงินที่เราจ่ายสำรองไปล่วงหน้าด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ กรมธรรม์ใครเนี่ยอาจจะพ้นระยะเวลารอคอยนะคะ เรื่องต่างๆมาแล้ว แต่ยังไม่ถึง สอง ปี แล้วเราเนี่ยจะต้องเข้ารับการรักษานะคะ การผ่าตัดที่มีค่าใช้จ่ายสูง แล้วบริษัทให้สำรองจ่ายก่อนเนี่ย ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้ากรมธรรม์ยังไม่ถึง สอง ปีเนอะ เราจะยังไม่ได้สิทธิ์ทำการันตีเคลมค่ะโดยการทำการันตีเคลมนะคะ ก็ไม่ได้ใช้เวลามากเลยนะคะ จะใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันทำการค่ะ ที่โรงพยาบาลจะติดต่อบริษัทประกันของเราไป แล้วบริษัทประกันจะตอบกลับไปว่าเรามีสิทธิ์ที่สามารถจะเบิกเคลมในครั้งนี้ โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายได้เลย นั่นก็คือกลุ่มของอุบัติเหตุค่ะ เราไม่สามารถคาดฝันได้เลยว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับเราตอนไหน เช่น กรมธรรม์อนุมัติวันนี้ พรุ่งนี้ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว แล้วอยู่ดีๆ มีรถกระบะมาจากทางไหนก็ไม่รู้ พุ่งมาชน เราสามารถเข้าโรงพยาบาล รับการรักษาในกลุ่มของอุบัติเหตุได้เลยค่ะ หรือกรมธรรม์อนุมัติวันนี้ พรุ่งนี้ไปเดินตกท่อ เราก็สามารถเข้ารับการรักษาในกลุ่มของอุบัติเหตุได้ทันทีเลยค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านไป สามสิบ วันแล้วเนี่ย ผ่านระยะเวลารอคอยมาตรฐานปกติ ก็อาจจะต้องมีการทำ พี แฟค Claim นะคะ ก่อนที่เราจะแอดมิดเข้าโรงพยาบาล อันนี้เป็นไปตามข้อกำหนดของคปภนะคะ เวลาเราแอดมิดนะคะ เดี๋ยวโรงพยาบาลเขาจะเป็นคนบริการ แล้วก็ให้คำแนะนำเราในเรื่องของการทำ พี แฟค Claim ค่ะ ระยะเวลารอคอยถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเลยในการทำประกันสุขภาพ เพราะฉะนั้นเราเกิดพบโรคอะไรก็ตาม ในขณะที่ยังไม่พ้นระยะเวลารอคอยในทุกกลุ่มนะคะ โรคนั้นจะถือว่าเป็นโรคก่อนทำประกันทันทีค่ะ แล้วก็จะไม่คุ้มครองหลังจากนี้ด้วยค่ะ และระยะเวลารอคอยก็มีหลายรูปแบบเนาะ ตามที่ไอซ์ได้อธิบายไปข้างต้น ดังนั้นถ้าเราไม่อยากมีปัญหาในการเบิกเคลมค่ารักษาพยาบาล เราควรวางแผนในการทำประกันสุขภาพไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ในวันที่เรายังสุขภาพแข็งแรงอยู่ เพื่อจะไม่ต้องถูกเพิ่มเบี้ย หรือว่ายกเว้นบางโรคที่เราเป็นมาก่อนทำประกัน สำหรับใครที่อยากปรึกษาไอซ์เกี่ยวกับการวางแผนทำประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ประกันโรคร้ายแรง ก็สามารถ direct message มาปรึกษาไอซ์ได้ที่ Facebook ไอซ์ เปรมา หรือว่า คิว อาร์ Code ไลน์ ด้านนี้ หรือว่า คิว อาร์ WhatsApp ด้านนี้ค่ะ ไอซ์ เปรมา ยินดีดูแลเต็มที่